ใจฟูมากๆเลยครับทุกคน Khontidtiew สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ชีวิตของธรรมชาตินะครับ และวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่แอดอยู่บนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ เส้นทางนี้เป็นเส้นทางปราจีนบุรีนะครับ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่สามารถขึ้นได้2ทางครับ ทางแรกคือนครนายกและปราจีนบุรี และอีกทางหนึ่งก็คือทางนครราชสีมาครับ ระหว่างทางเราต้องใช้ความเร็วไม่เกิน 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับทุกคน อย่าลืมคำที่แอดบอกนะครับ และระหว่างทางการขับรถ เราอาจจะเจอพี่กลุ่มจักรยานนะครับ ที่ขึ้นมาปั่นบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ทุกคนครับ การใช้ถนนเราใช้ร่วมกัน การขับขี่เราต้องขับขี่ในตามที่อุทยานกำหนดไว้นะครับ เพราะว่าระหว่างทางเราอาจจะเจอน้องสัตว์ต่างๆออกมาเดินเล่นถนนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลิง เป็นกวาง หรือว่าเป็นงูนะครับ และก็สิ่งที่แอดเจอบ่อยที่สุดนั้นก็คือ น้องช้างนั่นเองครับ และระหว่างทางแอดก็ชมบรรยากาศไปด้วยได้เจอน้องนกแก๊กด้วยครับ และเส้นทางที่ทุกคนเห็นนั้นก็คือ เส้นทางที่อยู่บริเวณป้อมเขาเขียวครับ เส้นทางนี้แบ่งเป็น2เส้นทาง เส้นทางที่1หากเราตรงไปและเลี้ยวขวา ก็สามารถนำทุกท่านไปสู่ยอดเขาเขียวได้ครับ และหากเราตรงไปเราก็สามารถไปสู่ทุ่งกวาง และชมวิวได้ครับ แต่วันนี้แอดจะพาไปชมทุ่งกวางนะครับ เพราะได้ข่าวว่ามีช้างออกตรงนั้นครับ และโอกาสหน้าแอดจะพาขึ้นเขาเขียวไปหาพี่เดียวหลับกันนะครับ ดูสิครับน้องกวางเข้าไปแล้ว ทุกคนครับลิงเขาใหญ่เป็นลิงที่น่ารักมากๆนะครับ แต่เราต้องรู้จักวิธีการป้องกันตัวจากน้องลิงด้วยนะ อย่าวางของไว้หลังรถกระบะนะครับ เก็บของให้มิดชิด เพราะว่าน้องลิงอาจจะขึ้นไปแย่งกินขนมได้ครับ ทุกคนครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะเป็นหน้าร้อน แต่บนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ อากาศเย็นสบายมากๆเลยครับ อยากให้ทุกคนลองมาเที่ยวและสัมผัสบรรยากาศในช่วงหน้าร้อนกันดูนะครับ แอดเชื่อว่าอย่างน้อยก็เย็นกว่าข้างล่างครับผม <laughs> และที่ทุกคนเห็นนี่ก็คือทุ่งกวางนะครับ เหมือนเราจะได้ยินเสียงช้างครับทุกคน เดี๋ยวแอดจะกลับรถไปดูนะครับ ว่าเป็นสิ่งที่เราคิดไว้หรือเปล่า ทุกคนครับ ตอนนี้น้องออกมาแล้วครับ น่าจะหลายตัวเลยครับทุกคน ดูสิครับมีจิตลิดด้วย ทุกคนเยอะมากๆ 1 2 3 4 5 6 7 ทุกคนแอดนับไม่ไหวแล้วครับ ตอนนี้ เยอะมากๆ ทุกคนดูสิครับ ตื่นเต้นมากๆเลยครับ ใจฟูมาก หลังจากน้องข้ามถนนมานะครับ น้องก็กลับมาอีกฝั่งหนึ่ง ทุกคนดูสิครับ แอดตื่นเต้นมากๆเลยครับกำลังลุ้นนะครับ ว่าน้องจะไปที่ไหน ตอนนี้น้องกำลังขึ้นไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แอดอยากให้ทุกคนมาเห็นของจริงกับแอดมากๆเลยครับ ตอนนี้ ดูสิครับ จิลลิจะข้ามแล้ว เย้ ข้ามไปแล้ว น่ารักมากๆครับทุกคน เดี๋ยวแอดจะไม่พูดแล้วนะ ขอให้ทุกคนชมคลิปอย่างมีความสุขนะครับ เดี๋ยวค่อยมาคุยกันใหม่นะครับ ทุกคนเป็นยังไงบ้างครับ ธรรมชาติกับน้องช้างในยามเย็น แอดว่าสวยมากๆเลยนะครับ และสุดท้ายนี้แอดอยากจะบอกทุกคนว่า อย่าฝากอะไรไว้นอกจากรอยเท้า และอย่าเก็บอะไรไปนอกจากภาพถ่ายและความทรงจำดีๆนะครับทุกคน ขอให้ชมคลิปให้สนุก ฝากกดไลค์กดติดตาม และกดแชร์ให้แอดด้วยนะครับ ขอบคุณครับ